สวัสดีครับ ผมอุ๋ยครับ ในคลิปนี้เราอยู่กับเกมที่ชื่อว่า spiritisland ครับ <laughs> มาถึงตอนนี้ผมไม่รู้ว่าจะป้ายยาคุณผู้ฟังยังไงดีครับว่าเกมนี้มันดียังไงครับ ก็อยากให้มีติดบ้านไว้แล้วกันนะครับ เพราะว่าผมเรียกว่าไงครับ ผมอยากจะส่งมอบสิ่งดีๆอะไรโอ้โหเหมือนขายตรงเลยนะครับ แต่ประเด็นคืออย่างนี้ครับ คือถ้าเกิดว่าเราสนใจในการเล่น board game ซึ่งมันมีส่วนช่วยในการที่เราฝึกฝนความคิดหรืออะไรต่างๆเนี่ยครับ เราจะเพลิดเพลินไปได้นะครับ แล้วก็เหมือนใช้เวลาว่างให้เหมือนแบบผ่อนคลายนิดนึงก็คือมากางบอร์ดเกมเนี่ยแล้วก็เล่นกัน enjoy ชีวิตในช่วงวันหยุดนะครับ weekend ต่างๆนะครับ ซึ่งในคลิปเนี้ยครับผมอยากจะมาพูดคุยในประเด็นของพวก action ที่จะเกิดขึ้นของเหล่าการเล่นการ์ดต่างๆครับ ตอนนี้ผมได้คัดมาบางส่วนแล้วของอาจจะเป็น minor ครับ แต่มันคือเหมือนหลักๆของแก๊งของเรียกว่าไงดีครับ แก๊งของ ability ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ครับ ในส่วนของเกมนี้ทั้งหมดเลยนะครับ อันดับแรกสุดเลยผมมามาที่การอย่างนี้เลยครับ การเนี่ยครับมันจะสื่อถึงว่ามันมี option ให้เราเลือกว่าเราอยากทำอะไรคั่นด้วย or ครับ ก็คือเราทำอะไรเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งในการทำครับ รูปแบบของการเนี่ยครับก็คือเหมือนกับบอกว่าอันอันแรกสุดเลยก็คือจะมีคอนเซปต์ของการ push ครับ push จะหมายความว่าเราไปดูเลยว่าเราต้องการ target land ที่ target ไหนครับ สมมติอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเป็น fast power ที่มี range เป็นหนึ่งนะ แสดงว่าตอนนี้ผมมีเม็ดเม็ดตัวเดียวใช่ไหมครับ แสดงว่าสิ่งที่ผมจะเลือก target land ได้ก็คือรอบนี้เลยนะฮะ รอบนี้เลยนะครับ แล้วก็เป็น target land คืออะไร ไม่ได้จำกัดว่าเป็นลักษณะไหนก็คือเป็น any ก็คือได้หมดเลยนะครับ นั่นคือตอนนี้ถ้าเกิดผมมีเม็ดเดียวก็คือทำได้แค่ตรงนี้ครับ area ตรงนี้ หนึ่ง หก แปด เจ็ด ห้า สี่ นะครับ ซึ่งการนี้บอกว่าให้ push ครับ การ push จะหมายความว่าเราจิ้มสมมตินะ ผมบอกว่าผมมีอ่ะผมมีตัว explorer ที่ตรงนี้แล้วกัน เพราะว่าไอ้สัญลักษณ์เนี่ยครับคือ explorer นะ เขาบอกว่า push หนึ่ง push หนึ่ง explorer ไป คำถามคือการ push เนี่ยครับ เราบอกว่าเราจิ้มที่ land ไหนก็ตามที่เป็น target land ครับ การ push กันก็คือเอาสิ่งเหล่านั้นเนี่ยออกไปจาก target land นั้นนะ ซึ่งการออกไปนะครับ มันจะออกไปในทิศทางไหนก็ได้ที่เราที่เราเลือกไว้นะครับ ซึ่งมันก็จะออกไปได้แค่โซนที่ติดกันนะครับ อย่างเช่นจากเมืองหนึ่งเนี่ยครับ ก็จะมีโซนที่ติดกันก็คือเมืองสอง เมืองสี่ เมืองห้า เมืองเมืองหกนะครับ เราสามารถ push เข้าไปเป็นเมืองหกก็ได้ push เข้าไปเมืองห้าก็ได้ เมืองสี่ก็ได้ เมืองสองก็ได้ แต่ไม่สามารถ push เข้ามาที่ ocean ได้นะครับ ก็เอาแค่เมืองที่ติดกันเท่านั้นนะฮะในการ push ตัวนี้ แต่จะมีบางตัวนะครับที่มี ability ที่ฝ่าฝืนกฎเกณฑ์นี้ก็คือสามารถ push ลง ocean ได้เหมือนกันนะครับ แต่นั้นเดี๋ยวค่อยค่อยไปอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้เอาเป็นในภาพรวมก่อนก็คือคอนเซปต์แรกก็คือการ push ครับ ซึ่งการ push ตัวเนี้ยครับ สมมตินะผมบอกว่ามันมีมันมีมากกว่า หนึ่ง ตัวแล้วกันแล้ว สมมติว่าการนี้มันบอกว่าให้ push ได้มากกว่า หนึ่ง แล้วกันนะครับ การ push รอบเนี้ยครับมันหมายความว่าไอ้สอง สองไม้จิ้มฟันเนี้ยมันไม่จำเป็นต้องไปที่เดียวกันหมดเลยนะครับ อย่างเช่น ผมบอกว่าเอาตัวเนี้ยหนึ่ง หนึ่ง explorer ให้ไปโซน หก นะอีกตัวหนึ่งให้ไปโซน สอง ก็ได้เช่นกันครับ ขอให้เพียงแต่ว่าการ push รอบนั้นนะครับ จาก target land นะครับ ให้มันออกไปยังพื้นที่ที่มันติดกันอยู่นะครับ แต่จะออกไปยังไงก็ได้ จะแยกกันไปหรือว่าจะไปด้วยกันแล้วแต่เลยนะครับ อันนี้คือคอนเซปต์แรกของ action card ครับที่ทำหน้าที่ในการ push ครับ แต่จะ push อะไรก็แล้วแต่การ์ดนั้นนะครับ ส่วนอีกรูปแบบหนึ่งครับก็คือเป็นการ์ดที่ทำให้เราเกิด fear ครับ สัญลักษณ์นี้ก็คือเป็น fear token ครับ แทนที่ว่าเราจะต้องไปทำลาย town กับเออ city นะครับในการได้ fear token มา เราสามารถเล่นการ์ดให้ได้ fear ได้เหมือนกันครับ อย่างเช่นอันนี้ครับก็คือเป็นการ์ดที่ generate fear มาให้เราได้เลยครับเอออีกรูปแบบหนึ่งครับก็คือเป็นเหมือนการ์ดที่ไม่ได้ไม่ได้เล่นที่เป็นเหมือนดินแดนต่างๆนะครับ มันจะเป็น target ที่ player แทนครับ ซึ่งการ target player นั้นมันก็แล้วแต่ว่าในเอฟเฟกต์การ์ดนั้นนะจะให้อะไรครับ อย่างเช่นการนี้บอกว่าตัว target spirit อะหรือว่าผู้เล่นอะสามารถได้ สาม element ที่แตกต่างกัน เราเลือกเองเลยว่าจะเป็นอะไรนะครับ ก็ element ตรงนี้ครับ มันก็จะสื่อถึงว่าในรอบนั้นเนี่ยเราอาจจะนำมา trigger ไอตัวของ innate powers ได้นะครับ แล้วแต่เราเลือกว่าจะเป็นไง ก็คือมันจะมีการ์ดอีกรูปแบบหนึ่งที่ไม่ได้ target ที่ land ครับ แต่ target ที่ตัวผู้เล่นแทน เราเอฟเฟกจะเป็นยังไงก็แล้วแต่ตามแต่ละการ์ดครับ ถัดมาครับจะเป็นการ์ดอีกรูปแบบหนึ่งครับที่บอกว่าทำ damage เลยนะครับทำ damage ตัวนี้ก็คือแล้วแต่จำนวน damage ที่ทำครับ แต่ damage ที่ทำตรงนี้เราต้องทำไปเรียกว่าไงครับ ไม่สามารถ split damage ไปได้ครับ อย่างเช่น สอง damage ตัวเนี้ยผมบอกว่าสมมตินะผมมีเหตุการณ์บางอย่างที่บอกว่าตัวเนี้ยในในโซนที่ สอง ตัวนี้ครับมันใกล้ตายแล้วอ๋อจะบอกยังไงดีครับ คือผมบอกว่าผมไม่ไม่ไม่สามารถ split ไปบอกว่าอย่างนี้ไม่ไม่เอาให้ใกล้ตายก็ครับเป็น healthy ทั้งหมดเลย ผมบอกว่าเอาสอง damage ตัวเนี้ยมาใส่ที่ town หนึ่ง damage นะแล้วก็ใส่ที่ city อีกหนึ่ง damage นะ ประมาณนี้ครับ ซึ่งทำให้ตอนเนี้ย town มันเหลือหนึ่ง หนึ่งพลังชีวิต ส่วน city เหลือ สอง พลังชีวิตทำแบบเนี้ยไม่ได้นะครับ เราต้องใส่ไปให้เต็ม max เลยครับ หมายความว่าจะใส่ สอง สอง damage เนี้ยจะใส่ไปที่ตัวไหน อย่างเช่นใส่ไปที่ city ครับ city นี้ก็เหลือหนึ่ง damage ไม่ใช่ครับ เหลือหนึ่ง เอช พี ครับ หรือเราจะบอกว่า งั้นสอง damage ตัวเนี้ยไปที่ town เลยนะ ก็คือ town เนี่ยมันมี สอง พลังชีวิต แล้วเจอกับสอง damage ก็หายไปเลย เราก็ได้หนึ่ง fear ประมาณนี้ครับ อันนี้ก็คือการทำ damage ครับ ส่วน push นี่ก็ทำไปละ อันนี้บอกเงื่อนไขอีกนิดนึงครับ ก็คือตัวเนี้ยสัญลักษณ์เนี้ยครับคือ sacred site หรือดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของเรานะครับ ก็คือเราต้องมีตัวศาลพระภูมิเนี้ยมากกว่า หนึ่ง เม็ดถึงจะใช้งานนี้ได้นะครับ แล้วตรงนี้ target land นี้บอกว่าห้ามห้าม target land ที่เป็นเอ่อมี bright token เกิดขึ้น นั่นแปลว่าสมมตินะ ผมบอกว่าผมเล่น River Surge อยู่ River Surge มี special rule บอกว่าการที่เรามี หนึ่ง presence อยู่บน wetland เนี่ยจะสื่อถึงว่ามีเป็น sacred site เลยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดผมใช้การ์ดเนี้ยสำหรับเอ่อเอ่อเรียกว่าดีสำหรับ scenario เนี่ยครับ มันจะกลายเป็นว่าระยะ หนึ่ง range ที่ผมจะสามารถใช้งานได้ในส่วนของการเนี่ยครับ ก็คือเป็นโซนนี้ทั้งหมดเลย ยกเว้นโซน สี่ ครับ ก็คือโซนหมายเลขหนึ่ง หมายเลขหก หมายเลขแปด หมายเลขเจ็ด หมายเลขห้า ยกเว้นโซน สี่ เพราะว่าโซน สี่ เนี่ยมันมี bright เราก็เอา bright เนี่ยไม่สามารถใช้เป็น target land ได้นะ เราก็ทำสอง damage ครับ ประมาณนี้ ถัดมาเนี่ยครับจะเป็นคอนเซปต์ของการผมเรียกว่าเป็นการ remove และการ remove ตัวนี้ครับ ก็คือเป็นการนำอะไรสักอย่างหนึ่งออกไปจากเกมครับ อย่างเช่นการใบนี้บอกว่า remove bright token ออกไปนะนะครับ ก็จะหยิบเอาอะไรออกไป ซึ่งต้องโน้ตนิดนึงครับ บอกว่าถ้าเกิดว่า remove นั้นเนี่ยมันเป็นการ remove town หรือ city ออกไปนะครับ เราจะไม่ได้ตัวของ fear token เกิดขึ้นนะครับ fear token จะได้มาก็ต่อเมื่อเราไปทำลายเหล่า town กับ city ได้ การ remove ไม่ถือว่าเป็นการทำลายนะครับ ประมาณนี้ ซึ่งอันนี้ก็เหมือนกับว่ามี condition target land ที่บอกว่าขอให้เป็นแค่ mountain กับ jungle เท่านั้นนะ นั่นแปลว่าสมมตินะผมในในภาพนี้ผมก็จะสามารถทำได้แค่เลือกทำแค่ได้ action ในโซนของ หก กับ แปด เท่านั้นนะครับ เพราะเป็น mountain กับ jungle ที่อยู่ระยะ หนึ่ง หน่วยจากศาลพระภูมิของผม ก็คือได้แค่ สอง ตัวนี้เท่านั้นนะฮะ ประมาณนี้ remove ไปแล้ว เสร็จแล้ว gather ครับ gather เนี้ยจะเป็นเหมือนลักษณะในการดึงกลับเข้ามาครับ จะแตกต่างกับ push push คือบอกว่าเอาเอาเรียกว่าไงดีครับ เอาสิ่งที่มีอยู่ในโซนนั้นเนี่ยออกไปจากพื้นที่นะ ไม่ว่าจะ push กี่ตัวแล้วแต่นะครับ แต่ gather เนี่ยจะเป็นในลักษณะที่ตรงกันข้ามกัน ก็คือบอกว่าดึงในส่วนของไม่ว่าจะเป็นเหมือนกับว่าสมมุตินะครับ ผมบอกว่าให้ gather town มาได้แล้วกัน แล้วผมบอกว่าผม target ที่ตัวนี้นะครับ มันจะสื่อถึงว่าเราจะไปดู town ที่อยู่รอบตัวของ target land ของเราเนี่ย แล้วก็ดึงมันเข้ามาในโซนที่เราต้องการครับ ในโซนที่เป็น target land ของเรานะฮะ ประมาณนี้ อย่างเช่นในตัวนี้ครับ บอกว่า gather หนึ่ง ตัวนี้ครับ หนึ่ง explorer slash ตัว town หมายความว่าเราต้องเลือกนะครับว่าเราจะ gather หนึ่ง explorer หรือหนึ่ง town เข้ามานะครับ อย่างเช่นตัวนี้ผมบอกว่าผมผมจิ้มที่โซนหมายเลขหกแล้วกัน แล้วผมบอกว่าผม gather เจ้า หนึ่ง ไม้จิ้มฟันนี้เข้ามานะครับ ก็เป็นการใช้ ability ของการนี้เรียบร้อยแล้วครับ การนี้จะมีเงื่อนไขบอกว่า target land นั้นน่ะต้องไม่มี invaders อยู่นะ ไม่มี invaders อยู่ก็คืออย่างเช่นโซนหกเนี่ยไม่มี invaders อยู่แต่มีดาฮานอยู่ก็ไม่เป็นไรครับ โซนนี้ก็ได้โซนนี้ก็ได้ครับ แล้วแต่ว่าเราจะจิ้มไปยังไง อันนี้ก็เป็น range เป็น สอง ก็นับจากศาลพระภูมิของเรา range เป็น สอง ก็แทบจะทั่วทั้งเกาะเลยแล้วกันนะครับ ว่ามันสามารถทำอะไรได้บ้างการนี้ gather จะเป็นการดึงเข้ามาครับ ซึ่งอย่างที่บอกครับคือ สมมุตินะบอกว่าถ้าเกิดการนี้เป็นบอกว่า gather สอง explorers เนี่ยครับเราก็สามารถดึงได้จากที่ดินแดนที่แตกต่างกันได้นะครับ สมมติผม target ที่ หก ผมก็ดึงจาก explorer จากดินแดนที่ ห้า มากับเอ่อตรงโซนที่ หนึ่ง มาได้เหมือนกันครับ ก็คือขอให้ตัวเออเรียกว่านี่ดินแดนที่ล้อมรอบเนี่ยครับมันมีมีตัวตามที่ต้องการนะครับ เราก็สามารถดึงมาได้หมดเลยนะฮะประมาณนี้ อันนี้ในส่วนของ gather ครับ ถัดมาครับจะเป็นส่วนของ replace ครับ replace คือการแทนที่ครับ อย่างเช่นการนี้บอกว่าให้แทนที่ หนึ่ง explorer ด้วย หนึ่ง ดาฮานครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งครับที่ว่ามันไม่ใช่การทำลายครับ มันหมายความว่าถ้าเกิดว่าเรา replace การ์ดมันบอกให้ replace town เป็นอะไรอย่างอื่นนะครับ มันจะไม่ได้ fear token มานะครับ อย่างเช่นการนี้บอกว่า replace หนึ่ง explorer เป็น หนึ่ง ดาฮานแล้ว target ที่เป็นที่มีดาฮานเท่านั้นนะ ผมก็บอกว่า อ๋อ งั้นผม target ที่ดินแดน หก นะ แล้วผมก็ replace หนึ่ง ไม้จิ้มฟันเนี่ยให้เป็นดาฮาน ก็เอาดาฮานมาใส่แทนประมาณนี้ครับ อันนี้ก็เป็นคอนเซปต์ของการ replace ครับ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งครับ เรียกว่าเป็น defend ครับ defend จะเป็นในเหตุการณ์ที่ว่าจะสอดคล้องกับตอน Ravage ครับ ที่ว่าเหล่า invaders เนี่ยจะสร้างความเสื่อมโทรมให้ ซึ่งมันมีเงื่อนไขว่า ถ้าเกิดว่าความเสื่อมโทรมนั้นน่ะมีค่ามากกว่า หนึ่ง หน่วยขึ้นไปเนี่ย เราจะเกิด Blight Token มาวางไว้ในดินแดนนั้นครับ ซึ่งมันเป็นเงื่อนไขที่ค่อนข้างยากเลยก็คือ ถ้าเกิดว่ามันมีแค่ town สักตัวหนึ่งอยู่ในโซนนั้นอะอันนี้ก็คือตึงมือละ เราต้องหาวิธีการจัดการมันครับ ซึ่งหนึ่งในวิธีนั้นก็คือเรามา defend ครับ defend จะหมายความว่ามันจะไปหักลบกับจำนวน damage ที่จะเกิดขึ้นจากเหล่า invaders ครับ สมมุตินะครับผมบอกว่าในอ่ะมาอยู่ด้วยกันเลยในโซนที่ สอง ตัวนี้ครับ โซนที่ สอง ที่มี City อยู่ City สามารถสร้างความเสียหายได้ สาม หน่วยครับ แล้วก็ town สามารถสร้างความเสียหายได้ ห้า หน่วยครับ แต่ใน turn นั้นผมไม่รู้จะเล่นอะไรแล้ว ผมบอกว่างั้นผมเล่นการนี้แล้วกัน Defense ห้า นั่นแปลว่าจาก Damage โดยรวมที่เกิดขึ้นจาก Town และ City เนี่ยครับ ก็คือมีค่าเท่ากับ ห้า หน่วย แล้วมา Defense ห้า มันจะหักลบกัน นั่นแสดงว่าตอน Ravage ตัวนี้ครับเหล่า Invaders เนี่ยจะทำ Damage แค่ศูนย์ Damage เอง แต่สิ่งที่เราต้องการ เอ่อ เรียกว่าไงครับ ที่เราต้องระวังนะครับ ก็คือขอให้เราสามารถใช้งานการ์ดนั้นได้จริงๆ อย่างเช่นการนี้ครับ range เป็นศูนย์ ผมจะยังไม่สามารถใช้กับโซนนี้ได้ แต่ผมจะสามารถใช้ได้ก็ต่อเมื่อผมมีเม็ดเม็ดนั้นอยู่นะครับ เพราะว่า range มันเป็นศูนย์นะฮะ แต่โดยหลักงานก็คือ defense เนี่ยครับ มันจะมาหักลบกลบหนี้กับตัวของ damage ที่จะสร้างมาจากเหล่า invaders ครับ อ๋อ อันนี้ก็ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งครับของการสร้าง fear card นะครับ แบบสร้าง fear token ว่าได้ fear ตัวนี้มานะ แล้วมันก็จะมีเงื่อนไขเพิ่มเติมมาบอกว่า ถ้าเกิดว่าตัวของ target land นั้นอ่ะมันมีเป็นลักษณะอะไรบางอย่างเพิ่มเติมมาเนี่ย เราก็จะได้ผลประโยชน์เพิ่มเติมมาด้วยนะครับ ถึงแม้ว่าตรงเนี้ยครับ ในเงื่อนไขตอนแรกสุดเนี่ยครับที่บอกว่าสามารถใช้งานได้ในโซนที่เป็นมี invaders อยู่นะ แต่หลังจากนั้นเนี่ยที่เราเลือกใช้อะถ้าเกิดโซนที่เป็น invaders อยู่เนี่ยครับ มันเป็น mountain หรือ jungle เราจะได้ ability เหล่านี้เพิ่มเติมขึ้นมาครับ นี่ก็น่าจะเป็นเหมือนกับว่าเป็นประเภทของ action ที่น่าจะเกิดขึ้นได้ในแต่ละ power card แล้วครับว่าจะเป็นยังไง ก็จะมีทั้งผมสรุปคร่าวๆนะครับว่าจะมีทั้งการ generate fear แล้วการดูว่าถ้าเกิดเรามี condition ตรงใน target land เราก็จะได้ ability เพิ่มบางอย่างนะครับ defend นะครับมาซึมซับการโจมตีจากเหล่า invaders ในตอน ravage นะครับ replace นะครับในการแทนที่อะไรสักอย่างด้วยอะไรอีกสักอย่างหนึ่งนะครับ ซึ่งต้องโน้ตไว้ว่าการแทนที่เนี่ยถ้าเกิดเป็นการแทนที่ town หรือ city ครับ เราจะไม่ได้ fear token มานะครับ gather จะเป็นการดึงมาจากเมืองที่ติดกันของเมืองที่เป็น target land ของเรานะครับ ดึงมันเข้ามาไม่ว่าเราจะดึงอะไรก็ตามตามแต่ condition ของแต่ละการ์ดนะครับ อันนี้จะเป็นคอนเซปต์ของการ remove ครับ remove คือการนำออกจากเกมเลยนะครับ ไปเป็นเหมือนกับว่าถ้าเกิด remove เนี่ยครับก็คือกลับเข้าไปในโซนของ bright token ที่เราวางไว้นะครับ ซึ่งการ remove ตัวนี้ถ้าเกิดเป็นการ remove town หรือ city ก็จะไม่ได้ fear token เช่นกันนะครับ damage ครับ ถ้าเกิดเป็น damage ตัวนี้เป็นการทำลาย เป็นการโจมตีอะไรพวกนี้ครับ ถ้าเกิด damage นั้นนำไปสู่การทำให้ town หรือ city หายไปได้ แบบนี้เราจะได้ fear token มาด้วยครับ แล้วก็ผมขอข้ามมาที่ตรงนี้ก่อน อันนี้ push ครับ push ก็คือเป็นการที่เราผลักตัวของ invaders ต่างๆ ที่ตรงตามเงื่อนไขเนี้ยว่าเราสามารถผลักอะไรได้บ้าง โดยส่วนใหญ่แล้วมันก็จะเป็น push ตัว explorer push dahan push town นะครับ ไม่ค่อยเห็นว่าจะสามารถ push city ได้ครับ ก็คือ push ก็คือเอาตัวนั้นน่ะออกไปจากโซนที่เราเป็น target land อยู่ แล้วไปยังตัวของโซนที่เป็นเหมือนเพื่อนบ้านว่ามันจะติดกับอะไรนะครับ ส่วนสุดท้ายครับจะเป็นเหมือนเป็น ability ที่ไม่ได้ขึ้นกับตัวของ land ใด ๆ เลยในของเกาะของเราครับ แต่เป็น target ไปที่ผู้เล่นครับว่าจะให้ทำอะไรบางอย่างเกิดขึ้นครับ ก็น่าจะประมาณนี้ครับสำหรับตัวของ ability effect card ครับ ก็สวัสดีครับ